สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะ มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็มาอยู่ แอล เอ ได้สองอาทิตย์ ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะมีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ก็คือ ติงมา แอล เอ เนี่ย ก็อยากจะมาหาข้อมูลในการ ส่งสินค้ามาขายที่อเมริกาด้วยนะคะ ก็มาหาช่องทางว่าเขาทำยังไง เขา ส่งมาขายเองหรือว่าผ่านเอเย่นหรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็ ถาม เพื่อนๆที่อยู่ แอล เอ หรือว่าอยู่ในอเมริกา ก็ ก็ไม่ได้คำตอบอะไรที่มัน มันจะทำให้เราแบบ ส่งของมาได้อะไรประมาณนี้นะคะ ติงก็แบบคิดว่าเราจะทำยังไง ที่สถานทูตหรือที่กงสุลเนี่ยจะมีหน่วยงานนี้ไหมอะไรประมาณนี้ ก็ พอดีเป็นความโชคดีเมื่อต้นสัปดาห์ที่แล้ว ก็เห็นมีเห็นเพจ กงสุลไทย แอล เอ นะคะ ประกาศ ที่ว่า ประเทศไทยเราลดกักตัว จาก สิบสี่ วันเหลือ เจ็ด วันสำหรับคนที่ได้รับวัคซีนใช่ไหมคะ ถึงเห็นเพจนี้เด้งขึ้นมา ถึงก็เลยไปส่ง ส่งข้อความไปถาม แอดมินเพจนะคะว่าพอดีมาธุระที่ แอล เอ ก็อยากจะหาข้อมูลในการขายสินค้ากับอเมริกาเนี่ย จะต้องติดต่อที่ไหนทำยังไงอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นความโชคดีว่าแอดมินเพจเขาก็ตอบกลับมา ให้ว่าเออต้องเมลไปถาม ตรงนี้ตรงนี้นะอะไรเงี้ย ถึงก็เมลไป เมลไปแล้วก็วันแรกก็ยังเงียบไม่มีตอบมาเราก็เอ๊ะแบบ เมลไปอยู่ขยะหรือเปล่านะอะไรเงี้ยไม่เห็นมีใครตอบอะไรเงี้ยเราก็เลยเมลไปอีกรอบหนึ่ง พอเมลไปอีกรอบหนึ่งก็เจ้าหน้าที่ก็ติดต่อมาก็ให้ข้อมูลมาหมายถึงว่า ก็ถามรายละเอียดเราอะนะคะว่าเรา ทำอะไรผลิตอะไรอะไรแบบนี้ก็ให้เรากรอกข้อมูลกลับไป ก็พอดีว่าของเรามันเป็นในรูปบริษัท เราก็ให้ข้อมูลไปเรียบร้อยอะไรประมาณนี้นะคะก็ทาง ส่งงบการเงินตลอดเนี่ยทางของ เอ่อ กระทรวงพาณิชย์เขาก็สามารถเช็คได้ว่าเราส่งงบการเงิน เอ่อแต่ละปีมันเท่าไหร่เท่าไหร่เงี้ยเขาก็สามารถเช็คได้นะคะ ทีนี้ เจ้าหน้าที่ แกชื่อคุณนวลน่ะนะคะ คุณนวลแกก็ตอบมาว่า อยู่ แอล เอ อยู่แล้วเนี่ย สนใจที่จะมาพบผอ.ไหมคะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็โอ้โหดีใจมากเลยแบบไม่คาดฝัน บอกโอ้สะดวกเลยค่ะ เมื่อไหร่แจ้งมาได้เลยอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ เขาก็นัดผอ.ว่างวันศุกร์ ตอนแรกบอกเก้าโมง พอตอนหลังก็แจ้งมาใหม่ว่าขอเป็นบ่ายสามอะไรเงี้ยนะคะ เราก็อ่าโอเคไม่ไม่มีปัญหาค่ะ เดี๋ยวไปพบผอ. confirm ตามนัดอะไรเงี้ย แต่แล้วก็ โดดมาที่วันศุกร์นะ <laughs> ภาพตัดมาที่วันศุกร์ ติงไปเองขึ้นรถเมล์ครั้งแรกใน แอล เอ นะคะ ขึ้นรถเมล์เอง ก็ เอ่อ แอล เอ เนี่ย ถ้าจะให้นึกภาพนะ ให้นึกถึงกรุงเทพบ้านเราเลยค่ะ หลายๆเขตเนี่ย ไม่รู้กี่เขตกี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าย่านที่เราอยู่เนี่ย มัน มันไม่มีรถไฟใต้ดินหรือรถไฟฟ้า มันมีแต่รถเมล์ กับ Uber Uber ก็แพงมาก ก็เลยบอกไม่เอาดีกว่า นั่งรถเมล์ นั่งรถเมล์ไปตาม Google ที่เราดูเนี่ย สามต่อนะคะ พี่น้อง <laughs> คิดดูแล้วกันว่า คนไม่เคยเดินทางใน แอล เอ เนี่ย จะตื่นเต้นขนาดไหน นัดบ่ายสาม ถึงออกจากที่พัก ประมาณเที่ยงครึ่ง <laughs> นะคะ คือเผื่อหลง เผื่อไปไม่ถูก เผื่อสารพัดเผื่อเลย เพราะฉะนั้นคลิปนี้มันก็เลยจะไม่มีรูปว่าเดินทางอะไรยังไงนะคะ ก็เป็นการมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ว่ามันเป็นความภูมิใจมากเลย ที่ สามารถติดต่ออย่างน้อยก็ ติดต่อหน่วยหน่วยงานที่ดูแลด้านเศรษฐกิจตรงนี้ การค้าระหว่างประเทศตรงนี้ สามารถติดต่อและขอไปพบได้ แล้วก็นั่งรถเมล์ไปเองได้ อันนี้คือความภาคภูมิใจ ของ คนแก่คนหนึ่งนะคะ <laughs> เสร็จแล้วก็ถึงก็เดินทางไป ต่อแรกเนี่ยประมาณเจ็ด หกป้ายรถเมล์นะคะ ก็ต่อที่สอง ก็อีกเจ็ด ป้ายรถเมล์ ต่อที่สามเนี่ย ใน Google มันก็จะไม่ได้บอกให้เราเดินไปไหนใช่ไหม มันก็คือลงรถสาย สายที่เรานั่งมาสายที่สอง ลงตรงนั้น แล้วก็ขึ้นต่อสายที่สามตรงนั้น แล้วพอเราลงมาแล้วก็เห็นรถสายที่เราจะขึ้นจอดอยู่ แล้วตรงป้ายมันก็มีชื่อป้ายอยู่ใช่ไหม ถึงก็อ่ะ ยืนรอในในรถก็ไม่มีคนคนขับก็ไม่มีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ถึงก็มองแล้วล่ะว่าข้างหลังอ่ะ มันจะเป็นเหมือนเหมือนที่ทำงานของศูนย์รถนะคะเหมือนเหมือนเมโทรที่นี่เขาจะเรียกเป็นเมโทรใช่ไหมคะ เป็น เป็นเหมือนที่ศูนย์รวมของรถเมล์เขาอะไรประมาณนี้เราก็นึกว่าเป็นที่ทำงานเฉยๆอะไรประมาณนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วเออยังไม่มีรถไม่มีคนไม่มีอะไรมาเราก็ยืนแล้วก็ดูใน Google ว่ารถมันออกกี่โมง มันตอนนั้นถึงไปถึงประมาณบ่ายโมงสิบเจ็ด แล้วมันบอกว่ารถออก บ่ายโมงยี่สิบเก้าถึงเออรถยังไม่ออกถึงก็ยืนดูโทรศัพท์ดูมองโน่นนี่นั่นไป บ่ายโมงยี่สิบ เก้ามันมีมีคนขับรถมาใช่ไหมถึงก็เลยถามเขาว่าเอออันเนี้ยจะออกใช่ไหมอะไรเงี้ยเขาก็พูดมาแหละ ว่าเหมือนตรงเนี้ยแบบมันมันมันไม่ใช่ที่ที่คุณจะมาขึ้นนะอะไรประมาณนี้เราก็อ้าว แล้วฉันจะไปขึ้นไหนก็ใน Google มันบอกให้ฉันขึ้นตรงนี้อะไรคิดในใจนะคะแต่แล้วเขาก็แบบ ชี้ไปข้างหลัง เราก็มองไป เขาจะให้ฉันไปขึ้นตรงไหนอะฉันก็งงอะไรประมาณเนี้ยแต่แล้วก็คงเห็นหน้า อีนี่แบบกระเหลี่ยงมาจากไหนอะไรประมาณเนี้ยนะคะเขาก็เลยพอเขาจะออกเขาก็เลยกวักมือเรียก ให้ขึ้นไปกับเขาเราอ่ะขึ้นไปแล้วเว้ย เสร็จแล้วขึ้นไปแล้วก็มีมีติ๋งอยู่คนเดียวเราก็นึกตายห่าแล้วมึงจะเอากูไปทำไมแล้วเนี่ย <laughs> เสร็จแล้วก็ เอ่อเขาก็เลี้ยวเข้าไปข้างใน มันอ๋อเราก็ถึงบางอ้อมันเป็นเหมือนศูนย์จอดรถอะค่ะ ศูนย์ที่เวลารถเขาสุดสายเขาเข้ามาจอดมาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ารถที่จะออกจากต้นสายอะไรอย่างเงี้ย เขาก็อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยอ๋อที่เขาชี้มาว่าเอออยู่ต้องมาขึ้น ข้างในนี้เลยประมาณเนี้ยแต่แล้วเขาก็ตามแผนที่มันไม่ได้พาให้ไปตรงนั้นนะมันมันจะต้องไปยูเทิร์นอีกที่หนึ่งใช่ไหมคะตาม Google ที่เราดูทีนี้เราก็เอ๊ะมันออกนอกเส้นทาง รถเมล์จะพากูไปไหนวะอะไรประมาณนี้คิดไปพอสักพักอ๋อเขาก็คือออกออกหลังท่ารถแล้วก็แบบมันก็จะไปเจอกันเหมือนเหมือนไปทางลัดอะไรประมาณเนี้ย เสร็จแล้วก็โอเคนะก็ไปเรื่อยๆตามเออมันก็ยังไปตาม Google ที่เราดูอยู่อะไรประมาณนี้เราก็เออไม่เป็นไร มันก็จะมีคนขึ้นมาเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ย ก็ นั่งไปอีกสิบเจ็ดป้ายนะคะก็ ไปถึงป้ายตาม Google เราก็ลง ก็ช่วงนี้ แอล เอ เหมือนกับว่ารถเมล์เนี่ยนั่งฟรีนะคะสามป้ายเอ้ยไม่ใช่รถสามสายเนี่ยติ๋งนั่งฟรีนะติ๋งไม่ได้เสียเลยติ๋งก็นั่งมองเอ๊ะเขาแตะกันตรงไหนแตะบัตรกันตรงไหนหรือว่าหยอด หยอดเหรียญกันตรงไหนอะไรประมาณนี้นะคะ สรุปคือนั่งฟรีค่ะเออถ้าถ้า Uber เรียก Uber นี่อย่างน้อยๆก็ประมาณสามสิบขึ้นอ่ะสามสิบเหรียญขึ้นอ่ะ ไม่ใช่ถูกนะคะ สามสิบเหรียญก็คูณตอนนี้มันเท่าไหร่ สามสิบสี่กว่า คิดเอาแล้วกันว่ามันเงินเป็นเงินเท่าไหร่ ระยะทางไม่ไกลนะคะ ที่ว่าสามต่อเนี่ยไม่ไกล แค่ไม่กี่สิบโลอะค่ะ ประมาณนี้ ก็ไปถึงบ่ายสองโมงมั้งประมาณนั้น พอเดินเดินไปเราก็ เอ๊ะ ตรงไหนวะอะไร มันเดินไปอีกประมาณ ประมาณร้อยเมตรนะมั้งคะ จากที่ป้ายที่เราลง ก็เดินไปเดินไป เดินสักพักมองเห็น ที่จอดรถ อ่า ตรงนี้แน่นอนเลย คือที่จอดรถเขียนเป็นภาษาไทยนะคะ เราก็เลย เออ มาถึงแล้วแน่ๆ คือไม่หลงแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ แต่แล้วพอเดิน เดินเดินมาก็มี ป้าทักเป็นภาษาไทยมาเลยว่า เออ แบบ แบบแกขายเปิดรถขายของกินขายขนมขายอะไรแบบนี้นะคะ แกเราก็นึกในใจ ป้ารู้ได้ไงวะ อะไรประมาณนี้ <laughs> แต่แก แกเห็นหน้าเดือดๆดาๆอย่างเงี้ย แกก็รู้แล้ว <laughs> แกก็เลยชวนคุยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยซื้อข้าวต้มมัดแก สามมัด สิบเหรียญนะคะ สามมัดเนี่ย ข้าวต้มมัดสาม สาม สามมัดก็หกกีบใช่ไหม สิบเหรียญค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดมาก อยู่ อยู่ที่นี่ก็คิดให้มันเป็นเงินที่นี่นะคะ ถ้าคิดเป็นเงินบ้านเราก็โอ้อ้วกแตก ก็ยืนคุยแก แกก็ชวนคุยนู่นนี่นั่นจนสองโมงครึ่งมั้งคะ ถึงก็เลยโทรไปที่ตึก เพราะว่าเราไม่สามารถเข้าไปได้เองนะคะ มันจะต้องมี รปภก็จะไม่ให้เราขึ้น เราก็ต้องคุยโทรขึ้นไปแจ้ง เสร็จแล้วพอดี อ้าว เราก็ทำไงอ่ะ คือโทร โทรไปแล้วพอดีไม่มีคนรับสาย เราเอาแล้วทำไงดีวะ ก็เลยไปที่ประตู ประตูมันก็ล็อก เสร็จแล้วรปภอยู่ข้างในอ่ะ เขาก็เลยเดินออกมาเปิดประตูก็ถามว่ามีธุระอะไร เราก็บอกเออเนี่ยฉันมีนัดกับ ไทยเทรดเซ็นเตอร์ที่เนี่ย บ่ายสามโมงก็พูดกับเขาอย่างนี้นะคะ ทีนี้เขาก็บอกว่าชั้นสามใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ย ก็บอกใช่ใช่ใช่อะไรเงี้ย ภาษาก็คุยกันบ้าๆบอๆนะ ตามภาษาป้านะ <laughs> ก็ เอ่อ เขาก็เลยกดลิฟต์ให้ คือลิฟต์มัน มันต้องมีแตะบัตรด้วยไงคะ คือถ้าเราไม่มีบัตรเราก็ไม่สามารถที่จะกดลิฟต์ขึ้นไปได้ เพราะฉะนั้นรปภเขาก็อ่ากดแตะบัตรแล้วก็กดให้เราขึ้นไปชั้นสาม พอขึ้นไปก็เออมีเจ้าหน้าที่ พอดีตอนที่ติ๋งโทรเนี่ย ติ๋งก็ฝากข้อความไว้ด้วยไงว่า ติ๋งชื่ออะไรมาถึงแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ เจ้าหน้าที่ก็คง คงรับเรื่องเขาก็ได้ได้ยินเขาพูดไงครับว่าเออคุณทิติมาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย สักพักเขาก็เลยออกมาถามว่า อ่าใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ยบอกใช่ค่ะนัดไว้ตอนบ่ายสามอะไรประมาณเนี้ยเขาเอาโอเค มานั่งรอผอ.อยู่ตรงนี้ตรงนี้นะอะไรประมาณนี้ ก็ นี่เป็น คลิปเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าไปไหนทำอะไรมาบ้าง นะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ ชมและกดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ